สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราจะมาพูดถึง patch ประจำสัปดาห์นะก็หลังจากที่มันพ้นมา 2-3 วันแล้วแหละ นะครับเราไม่ได้พูดถึง patch นะแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็ลงเกาะ ก็กลับมาวันศุกร์อีกเช่นกันนะครับผม เราก็น่าจะ patch ช้าอีกเหมือนเดิมนะครับผม patch วันที่ 16 ที่ผ่านมานะผมมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผม patch วันที่ 16 ก็มีสงคราม war ทั่วล่านะครับผม war คูณ2นะครับ double แต้มคูณ2ทั่วล่าแล้วก็ war season 2นะครับรู้สึกว่าจะ bug นะครับผม สามารถได้แต้มคูณ2แล้วก็เบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับผม คือ double คูณ2อ่ะเอาง่ายๆ double ของคูณ2อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีการจำหน่าย item พิเศษสำหรับ สายวอลนะครับ คลุมลดราคาเหรอ คลุมประจำเดือนลดราคานะครับ แล้วก็มียาที่ลดราคาก็มีกำจัดวิญญาณยาตราโสมตรานะครับผมที่ลดราคาเนอะ ยาอื่นก็น่าจะปกติอ๋อมีสร้อยหยกแดงครับ สร้อยหยกแดงหยกฟ้านะครับผมกล่องปัตภี แบบเซตกล่องปัตภี3กล่องในกล่องเดียวนะครับผม กล่อง สมบัติเทพสงครามนะฮะ กล่องสมบัติเทพมังกรก็ลดนะครับผม มังกรไฟก็ลดนะครับ ต่อมาอะไรอีก School Start Sale อ๋อต้อนรับเปิดเทอมเหรอ โรงเรียนเปิดเทอม เปิดเทอมว้าวุ่น นะครับ เนี่ยนะภาพไม่มา มาแล้ว นะฮะ เปิดเทอมก็มี ชุดเรนเดียร์ชายนะครับชายหญิงนะครับ โอ้โหคำว่าแลหายไปแล้ว เนี่ย นะครับ สีน้ำตาลสีชมพูใช่ไหม สีฟ้าขาวกับสีชมพูขาวนะฮะ ชุดนักเรียน นะครับที่ลดราคา ก็มีอะไรอีกบ้างที่ลดราคาก็มี ร้านเสริมสวยนะฮะซอนอูนะครับลดราคานี้ชุดที่มันลดใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับชุดตัวอย่างนะฮะ ต่อไป นะครับ print screenshot ถ่ายรูปคู่วัวทองคำอันนี้คือกิจกรรมเก่าแล้วนะฮะ คุมโรบินฮูดนะครับผมก็แบบ ทั่วไปแบบ G แบบ YG อ้าว เมื่อกี้มันพูดไปแล้วนี่เรื่องคุมว่ามันลดราคา นะครับ อันนี้คือมาพูดซ้ำของเก่า นะครับผมแล้วก็กิจกรรมกิ่งท้อ นะฮะยังคงมีถึง 30 พฤษภาเสริมประสิทธิภาพความดีด้วยนะครับ คฤหาสน์หรรษาท้าทายนะครับ Summer Craft ไอเทมพิเศษนะฮะ กิจกรรมงัวสีชมพูนะฮะสุ่มลูกแก้ว 50 ล้านก็หมดเดือนพฤษภานะ หมด 30 พฤษภา นะครับสัตว์เทวะลูกไก่ก็ 30 พฤษภานะปาร์ตี้บัฟศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ 30 พฤษภาพอดีเนอะ แล้วก็กิจกรรมสร้างตัวละครใหม่รับ ไอเทมนะครับ level up สุดพิเศษก็ 30 พฤษภานะครับ Summer เดี๋ยวนะ Summer Kitchen นะครับผมสัตว์เทวะลูกไก่ฤดูร้อน item shop นะครับผมก็หมดวันที่ 30 พฤษภาเหมือนกัน นะครับผม อัปเดตไปแล้วนะครับผม หลายอย่างอัปเดตไปแล้วแต่เพิ่งกลับมาพูดใหม่ซ้ำอีกทีนะฮะ ก็ดูทีครับ สีขาวนะฮะเงินสลึงสีขาวก็จะเป็น ไม่เกิน 10 ล้านนะครับไม่เกิน 10 ล้าน สีเขียวไม่เกิน100 ล้านตั้งแต่10 ล้านขึ้นไปแต่ไม่เกิน100ไม่ถึง100 ล้านก็คือขาด1สลึง ไม่ถึง อันแรกสีขาวอ่ะไม่ถึง10 ล้านขาด1สลึง นะครับสีเขียวเข้มนะครับก็ไม่ถึง100 ล้านจาก10 ล้านไม่ถึง100 ล้าน ขาด1สลึงนะฮะ ทีนี้สีเขียวอ่อนก็ตั้งแต่100 ล้านนะครับไม่ถึง 1,000 ล้าน นะครับสีฟ้าก็จะเป็น 1,000 ล้านแต่ไม่ถึง 10,000 ล้าน สีส้มก็จะเป็น 10,000 ล้านขึ้นไป แสดงว่าตัวเลข 20,000 เนี่ยได้ยัง ไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่ได้เดินดูในตลาดว่ามันมีราคา 20,000 หรือยัง นะครับ เงื่อนไขการเดินทางไปยังป่าแดนใต้นะฮะ โดยจะต้องเป็นตัวละครเลเวล 35 คลาส 2 ขึ้นไปว้า จะได้ทุบกันได้ไงตีกันได้ไม่นั้นมันเอาอันกวางไปปั๊ม เก็บสัตว์เทวะกันนะครับผม สิ้นสุดกิจกรรมก็มีจำหน่ายเทมเสริมแกร่งเดือนพฤษภานะครับ กิจกรรมเพิ่มอัตราความสำเร็จเสริมแกร่งประดับ 5 เปอร์นะครับที่หมดไป นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายเนาะนอกจากวอลคูณ2แล้วก็ขายของสงครามนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อบ๊ายบายครับ